อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ พบกันกับคุณครูอีกครั้งนะคะวันนี้ครูจะมาพูด เกี่ยวกับเรื่องของวรรณยุกต์ในภาษาไทยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวรรณยุกต์นั้น มีกี่รูปนะคะ รูปวรรณยุกต์มี4รูปคือเอกโท ตรีจัตวา ทีนี้เรามาดูใบงานนะคะนักเรียนใบงานเรื่องวรรณยุกต์นะ ใบงานเรื่องวรรณยุกต์คำสั่งให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้มาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะนักเรียนก็ดูตามโจทย์ที่กำหนดให้นะคะข้อ1ฉันชอบแล้วก็จะว่างไว้มีจุดๆๆแล้วก็มีคำว่าเพลง ทีนี้ถ้าเรามาดูแบบนี้ฉันชอบเพลงมันก็คือเป็นประโยชน์ที่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นให้นักเรียนไปเลือกคำในนี้อันนี้ ในทางขวามือนะคะนักเรียนมีคำที่กำหนดให้อยู่3คำ นักเรียนเลือกคำที่ เขียนนะคะที่เขียนถูกต้องใช้วรรณยุกต์ถูกต้องนะคะนักเรียน อย่างในข้อหนึ่งนี้ครูจะเอาคำว่าร้อง ร้องครูก็อาจจะเอาคำว่าร้องนี่แหละไปเขียนในช่องว่างก็จะได้ว่าฉันชอบร้องเพลง แค่นี้ก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์แล้วนะคะนักเรียน ที่เหลืออีก7ข้อก็คือให้นักเรียนไปทำเองนะคะนะ นักเรียนต้องเลือกคำให้ถูกนะคะดูการสะกดเกี่ยวกับวรรณยุกต์ด้วยนะคะ ว่าข้อนี้มันจะเติม อะไรนะคำไหนที่ว่ามันถูกที่มันเข้ากันนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในใบงานอีกใบงานหนึ่งนะคะ อันนี้เกี่ยวกับประโยคเหมือนกันนะคะนักเรียนเกี่ยวกับประโยค แต่ในที่นี้ครูไม่ได้ให้นักเรียนแต่งประโยคเองนะคะครูจะให้นักเรียนเรียงประโยคจากคำที่กำหนดให้นะคะ โดยที่ว่าเขากำหนดคำที่กำหนดให้นั้นคือเรียงไม่ถูกเพราะฉะนั้น จะให้นักเรียนนี่แหละเรียงประโยคที่กำหนดให้นี่ให้มันถูกต้องนะคะนักเรียน อย่างข้อหนึ่งยกตัวอย่างข้อหนึ่ง มีคำว่าเป็นหมอแล้วก็ทำแล้วก็บีแล้วก็งานแล้วก็ฟัน ซึ่งเรียงไม่ถูกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างในข้อหนึ่งนะคะนักเรียนยกตัวอย่างนะแล้วก็เรียงให้ถูกเช่น บี ทำงาน เป็นหมอฟัน แค่นี้นะคะนักเรียน ที่เหลืออีก4ข้อให้นักเรียนทำเองนะคะ วันนี้ เรามาพบกันแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีค่ะ